น้องนัทกับน้องทองกับเปียผมให้กันเองได้จ้ะพี่น้องก่อนไปโรงเรียนอ่ะน้องนัทน้องทองลูกสบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
อ๋ออันนี้ฮะเขาแจกบ่ทอง
โดย
แมทเนี่ยโอ้เขาแจกเด้อพี่น้องเด้อ ผ้าปิดปากอ่ะเปียให้น้องงามๆนะลูกเด้อเปียแล้วแล้วก็ อันบ่ายข้าวเช้าแล้วจังไปโรงเรียนนะลูกเด้อ เฮ็ดแน่นๆหนาๆให้น้องนะน้องนัทกับน้องทอง ไปเบิ่งของกินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดแจ่วหมักเล่นเด้อพี่น้องเด้อ ปีกหมักเล่นหอมแดงมีพริก หนึ่งผักหนึ่งหมักบวบหนึ่งยอไว้แล้วพี่น้องสุกเรียบร้อยแล้วทางนี้ก็ เหลือแต่ถ่าแจ่วหมักเล่นถ่าหมักเล่นสุกเฮาก็เฮ็ดแจ่วให้เด็กๆกินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนจ้ะพี่น้อง ฮอดขั้นได้เลยลูก ทันโรงเรียนอยู่เนาะลูกเนาะ เปียงามๆ เสื้อผ้าก็ ขาวสะอาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นซักเองวานนี่ ให้ทองซักเอง มาแต่โรงเรียนแล้วก็ ให้ซักเลยเครื่องนุ่งของถือนะมันจังสะอาดทาผิวเลยทอง
ทาเลย
ทาดีๆเด้อลูกทามันหอมๆเด้อ หมู่จ้ะเจ้าไปโรงเรียนนะเจ้าก็จะเล่นขี้ดินแบบมอมแมมหลายเด้อ
โดย
บ่ต้องเล่นขี้ดินหลายอันอันนั้นอย่าอย่าอย่าคบคนมีเฮาเด้อเว้ยเว้นได้เขาฮุบเฮาใส่เอได้แค่น้อยฮะ เนาะน้องนัทเนาะ <laughs> อันนั้นอันนั้นพรวานนี่อันหยังอันมื้อเช้ามื้อนี้เนาะ น้องพรบ่ได้แว่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฮะ บ่ได้เห็นเพิ่นกายสงสัยสิไปเลยติบ่ แบบอันพ่อเพิ่นสิไปส่งเลยติบ่สงสัย โอ้น้องนัทเปียผม งามงามลูก หัดเปียผม หันมาทางนี้ใหม่เลยพี่น้อง แม่น้อยลืมแม่น้อย บังเพชรเกือบใหม่พี่น้องเอ้ย แม่น้อยซื้อย่อใหญ่มาพี่น้องเอ้ย หนึ่งให้มันฮ้อนๆก่อน หนึ่งย่อพี่น้องหนึ่งย่อกับ ผักพี่น้อง แจ่วมักเล่นกันแล้วเด้อจ้าพี่น้องแม่น้อยเฮ็ดแจ่วมักเล่นแซ่บๆสู่น้องทองน้องนัทกินก่อนไปโรงเรียนจ้า เพื่อนข้างบ้านเขาก็เปิดเพลงเด้อพี่น้องจ้า มีแต่สิพากันไปกินอยู่เฮือนสาวแปงพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องแจ่วมักเล่นหนึ่งผักแล้วก็หนึ่งยอ อาหารเช้าของน้องนัทกับน้องทองเด้อจ้ามามา มากินน้ำน้องนัทน้องทองเด้อจ้าพี่น้องก่อนไปโรงเรียนอาหารเด็กๆจ้า มาหาทำเลหม่องสิกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าคนอันข้างบ้านเขาเปิดเพลงฟัง ย่านมันลิขสิทธิ์เขา สิมานั่งอยู่นี่แหละนี่ พอได้ยินเสียง อันเพลงพอพิลึกเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องอ่ะ
<laughs> พากัน หนีเสียงเพลงไว้เด้อพี่น้องเด้อเด็กๆก็หิวข้าวอุ้มสาดแลนพี่น้องเอ้ยแต่อีตนน้องน้องทองอุ้มสาดแลนแล้วว่าน้องทอง บ่ายข้าวให้น้องนะลูกเด้อพากันกินลูก เขาเปิดเพลงเด้อพี่น้องเด้อเลยอันพากัน น้องนะเอาจอกออกแน่ลูกมันบังขนาดเจ้าคงกินจะลูกเออนั่นละ กินกิน พากันกิน หนึ่งยอพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอกหนึ่งยอกับแจ่วกับผักพี่น้องเอ้ย อาหารเช้าต้องเบาๆก็ได้เนาะน้องนัทเนาะ บันอนาเด้ ทอง <laughs> น้องทองกะ
กินข้าวเด้อพี่น้อง
กินข้าวกินข้าวจ้าพี่น้อง
มื้อนี้มีผัก
ผักเนาะ มีผักมีมีนะจ๊ะพี่น้องเด้อ
ขนาดแล ใส่ไข่เสริมไข่นำเด้อ
อันยังที่ ฮะ เออ
เฮาบ่มักปานใด
อีหล่าคือบ่เว้าซะบ่มักกะ บ่
เฮาบอกกันเด้ว่าเฮาบ่มักยอ
เออเพิ่นมักกินไข่เด้อพี่น้องเด้อน้องนัท
มันหย่อ หย่ออันนี้จักมันแนวใดแหละ
ข้อยลืม
แค่
ต้มไข่ให้เนาะน้องนัทเนาะเฮ็ดไข่ดาวให้เจ้า มื้อหน้าก็เด้อลูกเด้อ เพิ่นว่ามื้อหน้าเสริมไข่นี่เด้อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอันหยังที่เว้าดุๆนี่
เลย
เว้ากบเกลื่อนเสียงเพลงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คืออยากมืดๆได้นัทเอ้ย กล้องอีหล่าอยากมืดๆได้ลูกก็มันเป็นหยัง
เลื่อนคลิปลง
แซ่บบ่น้องทองแซ่บบ่ พากันกินลูกพากันกินลูกแซ่บแซ่บเพิ่นว่า อาหารเป็นตาแซ่บแท้ๆ น้องนัทผัดบ่ค่อยมักบัดนี้
หย่อมันแบบ
แม่น้อยก็เป็นมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า หา บ่แกะก็ได้นั่นกินโลดน้องทองบ่เป็นหยังดอกลูกน้องนัทน้องทองยกเข่าให้น้องเด้อน้องนัท กินกินพากันกินน่ะ มากินอยู่บ่มอห้องเสาแปงนี่แหละ ห้องเก่าของนางอ้นอยู่ครับ มากินห้องนี้เนาะบ่เบอร์เก้า แต่เบิ่งอีน้องนัทน่ะ ตาแดงเลยแหละลูกเอ้ยคันบ่ลูก เอออันนั้นเนาะซื้อยานะลูกเนาะ
ยามาล่าง
แม่สิ ล้างตาเนาะ แม่สิซื้อยาให้ได้อลูกเด้อ
อืมเลย
ระวังได้ใส่อันผ่าเด้ออัดปากเด้อท้องคือกันเด้อลูกเด้ออย่าไปเล่นโลโลเลเด้อย่านโควิดเด้อ
เขาใส่ตลอด เลย
โรงเรียนกับเพิ่นคือบ่ปิดให้เนาะพี่น้องเนาะ
นะ อืมโคตรโค
แทนที่กับโควิดเข้ามาหลายก็สิให้หยุดเด็กน้อย
อยู่โรงเรียนอัน
โรงเรียน
เวียงจันทน์บอกอัน มีนักเรียนติดแล้ว
บ่
อืมเรียนเขาประกาศและเขาสั่งพักแล้ว
โรงเรียนเวียงจันทน์บ่ลูก
โรงเรียน
ห่าน
เวียงหยังนี่แหละเขาอ่านเบิ่ง
อ่ามันอยู่ไสล่ะลูก
อยู่เวียงพู้นแหละ
เออเป็นตาย้านเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ พักให้เด็กน้อยก็บ่ได้เนาะ
มห้าเอ็ดภาษาอังกฤษ
พักให้เขาฮอนมือสอบแล้วก็ให้เขาไปสอบเลยเนาะพี่น้องเนาะให้เขาไปสอบเอาเลยแล้วก็แล้วนะ
เป็น
อาจว่า บ่พักให้เด็กๆ
เป็นคนใจประเทศลาวเนี่ย
เนาะอันนั้นแหละ น้องทองสะอาดสะอ้างได้มื้อนี้เนาะ
มาแห้งได้ อันนั้นรอบนี้ค่ะ
ทองเจ้าเอาเสื้อเข้าในฮะ ยังลูก
รอบนี้แห้งกว่ารอบนะได้
เนาะ แห้งกว่ารอบก่อนๆเนี่ยเนาะเขาเว้าเนาะน้องนัท
แต่อยู่นี่ยังบ่เข่งปานใดบ่เข่งคือรอบนั้นเนาะ
รอบนั้นเออ
รอบนี้นะ
รอบแรกๆหั่นแหละเนาะ
รอบนี้หามา รอบแรกๆหามาแห้งกูมาแห้งกว่านี้อีกรอบนี้หามาเอ้ยรอบแรกๆหายังบ่แห้งปานใดรอบนี้หามาแห้งกว่าแต่รอบแรกหาเข่งกว่ารอบนี้อีก เนาะเพราะว่า รอบนี้หา อัน ยังมีคนถือเบ้าบ่ใส่แมสอยู่ในโรงเรียนกะ
ใส่แล้วเด้อพวกเจ้าหะเด้อ
ใส่ได้เฮาเฮาใส่ตลอดเฮาบ่ได้
ทองคือกันเด้อทองเด้อ
เอาไปใส่
เฮาบ่ได้
บ่ต้องถอดลูกเอ้ยเวลาเฮียนก็อัน
บ่ได้ถอด
ใส่ไว้ย่านลูกเอ้ย
เอาตอนเลิกเรียนเฮาก็
แล นัดเอ้ยอย่าไปโลโลเลเลเด้อลูกเด้ออย่า
เฮานั่งแต่อยู่ในห้อง
ไป ดีแหละอย่าไปอันห้านนั่นห้านนี่หลาย ห้านห้านอาหารแห่งแห่งสำคัญห้านอันแม่งก็อันนะฮะตัวเขียวมักเข้าฮะซานะฮะ
ไต้หวัน
มันอยู่ไปเออมันอยู่มอคิวรถน่ะเขาไปซื้อดุน่ะเด้อ
โดย
บ่ต้องไปเข้าไปซื้อเด้อบัดนี้เด้อลูกเด้อ ให้ระวังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ย่านโควิดได้สาเสียได้สา มันต้องระมัดระวังไว้และคนเฮาเนาะ
เพราะนั่นนะเขาเขาให้อ้ายพรกินน้ำแดงบอกพรอ้ายพรกิน
น้อง อะ ไอพรกินบ่
เลย
ห้องอ้ายเด้อลูกเด้อเจ้าอย่าอันอย่าห้องอย่างนั้นเด้อมื้อหน้านะหัดห้อง อ้ายพรน้องทองห้องกันนะ เอ้ยเอ้ยนัดเฮ็ดผมให้เพิ่นพี่น้องเปียผมเบิ่งหะงามอยู่บ่ โอ้เอ้ยนัดเปียผมให้ สองข้างมาม่วนเข้ากัน เก่งหัดเฮ็ดแล้วลูก
เปียให้ตัวเองค่ะบ่เป็นพี่น้องเลยเปียให้ตัวเองเป็น
ฮะ เปียตัวเอง
ตัวแรง
บ่ บ่เป็นบ่เปียตัวเองนะ
บ่เป็น
เขียวกินเขียวกินเดี๋ยวสิไปส่งทองเด้อล่ะเด้อน้องนัดเด้อลูกเด้อ
โดย
แวะไปส่งทองส่งอยู่อยู่ในทางแววัดนั่นแหละก็ให้เราย่างๆเข้าไป คราวเดียวนั่นเลยเที่ยวกับไปโรงเรียนเจ้าไปส่งน้องโรงเรียนมันคนละทางมาเลยยากพี่น้องถ้าว่าทองเรามีอันสมโนนี่ ให้เราเข้าโรงเรียนอันน่ะทางเดียวกันนั่นกันน่ะเนาะน้องน้องนัดเนาะหากะยานะสิปิดเทอมแหละพี่น้องเอ้ย มันสิปิดเทอมแล้วเฮาเลยว่าเออกะยาแหละถ้าว่าเทอมหน้าแล้วจังสิให้พอเราไปค้นคว้าสมโน เพื่อนแล้วสิให้เข้าทางพี่เอาบัดนี้ฮะมันจังไปทางเดียวกันนะกันมันจะง่าย
แม่อยากให้เขาโรงเรียนคือน้องลุงเนาะมันจึงไปหาเรื่องเรียน
แม่นเออเรียนเก่งใดแล้วก็ดีอีกหัก
รู้ความอีกมีมารยาท
หักค่าเทอมแพงใด พันหนึ่งพุ่นแล้วก็ถ้าว่าเรียนพิเศษก็อัน อันแสนหนึ่งสี่ร้อยผู้ที่เป็นพันสี่พุ่นค่าเทอมมันแพง อีกอย่างหนึ่งเขาสิปิดเทอมแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราก็
มีสำมะโน
บ่มีซัมมโนโตเลขถ้าว่าจะให้เข้าเราก็ต้องได้ให้พ่อเราไปค้นคว้าหาซัมมโนตัวเลขมาก่อนแล้วก็สิ พาแล่นเข้าถ้าว่า อัน เบิ่งไปก่อนนี่แหละ
เข้าแบบบ่มีสำมะโนก็ได้บ่
เฮาก็บ่มีเงินไปจ้างให้เราเข้าดอก ให้เรียนโรงเรียนรัฐบาลคือไอติมนี่ได้นัด ก็ได้อันนั้นก็เราคนนึงก็เรียนนั่นน่ะได้คือกันอาจจะ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อย น้องนัท Tks นะจ๊ะพี่น้อง เรื่องของโฆษณานะจ๊ะพี่น้องน้อง น้องทางเรื่องของโฆษณานะจ๊ะพี่น้องพี่น้องน้องท้องกับน้องนัทจะกินก็แซ่บนะจ๊ะพี่น้องบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายขอบคุณหลายๆนะจ๊ะพี่น้องหน้าหักน้องทองเว้าพี่น้องเอ้ยเลยให้เพิ่นลาให้